อันนี้นะคะมาถ่ายทำนะคะ นาคุณคูณ เราใส่ปุ๋ยไปเมื่อวันที่เท่าไหร่คุณคูณ
วันที่อะไรที่เราสักวัน
<laughs> ถามผู้ช่วยถามผู้
น่าจะเดือนที่แล้วไง
อันนี้ค่ะเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็พ่นด้วยแอปมี่301แล้วก็301แอปมี่แล้วก็เดอะฮีโร่นะคะ
ใช่
ตอนนี้แปลงนานะคะ อ่ะพี่คุณมั่นใจขนาดไหนตอนนี้
ก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้วแหละ
เอาเริ่มใช่ไหมนี่ขนาดเริ่มน่ะ
ใช่ เพราะเราไม่เคยใช้ไงใช้ปีนี้ปีแรก เราก็ยังไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
ค่ะเริ่มแล้วใช่ไหมเพราะมันแตกต่างนะ
เริ่มที่จะมั่นใจใช่
โอเค
ความแตกต่างและความ
เห็นไหมคะ
นั้นมันผิดกันไง
เห็นไหมคะ นี่นะคะ แปลงนาแก แล้วเมื่อกี้เราถ่ายอยู่แปลงนู้นนะคะ นี่แปลงนาของพี่คูณ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งนี่นะคะ ดูต้นข้าว แตกต่างกันค่ะนะคะ ใครๆก็ถามแล้วนะคะ แล้วพี่คูณมั่นใจว่าพี่คูณจะบอกต่อไหม
ก็บอกกับมันขึ้นอยู่กับคนจะใช้ไม่ใช้เท่านั้นเอง
ใช่เนาะใช่ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะมั่นใจได้เลยนะคะ JC 301 แล้วก็แอปมี่นะคะเดอะฮีโร่ของเรานะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
มั่นใจได้เลยตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่คุณ
ครับ